ให้ทานแล้ว มาฟังอุบาย ทำจิตใจ ให้เกิดความสงบ ทำจิตใจให้เกิดความตั้งมั่น ที่เรียกว่าสมาธิ ทำไมหลายๆคนฝึกแล้ว นะจิตใจเราไม่ก้าวหน้า เราเคยฝึกกรรมฐาน นะบางคนก็ใช้คำบริกรรม ท่องในใจพุทโธ พุทโธ พุทธานุสติ ระลึกถึงพระพุทธเจ้า บางคนก็ใช้อานาปานสติ ระลึกรู้ลมหายใจเข้าออกลมหายใจผ่านเข้าจมูก นะเราก็รู้ บางคนก็ไปตั้งความรู้สึก ตรงจมูกบ้าง ท่ามกลางอกบ้างหรือรู้ตรงที่ท้องเราก็ได้ ลมหายใจเข้าก็รู้หายใจออกก็รู้ นะตามความเป็นจริงของลม ลมเข้ายาวก็รู้ลมเข้าสั้นก็รู้ ลมออกยาวก็รู้ลมออกสั้นก็รู้รู้ตามความเป็นจริงไม่ต้องบังคับ บางคนไปตั้งสติกับการเคลื่อนไหวร่างกาย ยืนเดินนั่งนอน ทำอิริยาบถใดๆเราก็รู้ตัว จะคู้จะเหยียดรับประทานอาหาร กำลังเคี้ยวทำกิจส่วนตัวทำการงานที่ใช้การเคลื่อนไหวร่างกาย เราก็รู้การเคลื่อนไหวนั้น นะบางคนก็ไปพิจารณาเป็นอสุภะ นะพิจารณาร่างกายให้เป็นซากศพ แล้วแต่ว่าศพแบบไหน ศพตายใหม่ๆศพตายหนึ่งวัน สองวันสามวัน นะขึ้นอืดนะศพเน่าไปแล้ว หรือศพแต่เหลือแต่กระดูกแล้วแต่ นะบางคนก็ไปพิจารณาเพ่งร่างกายดูความปฏิกูล ขนผมเล็บฟันหนังเนื้อเอ็นกระดูก นะตับไตไส้พุงพิจารณาให้เป็นปฏิกูลความสกปรก นะบางคนก็พิจารณาเป็นธาตุแล้วแต่ แต่สติบางคนไม่ตั้งมั่น นะเพราะว่ากำลังน้อย พระพุทธเจ้าเปรียบ เหมือนบุคคลหนึ่ง นะอุ้มหม้อน้ำมันทูลไว้บนหัว นะเดินผ่านกลางฝูงชน เบื้องหลังบุคคลนั้นมี คนถือดาบ นะถ้าทำน้ำมันหก ต้องโดนฟันคอขาด เดินตามไปเรื่อยๆนะการที่เรามีสติเหมือนเราเป็นผู้ที่ประคองหม้อน้ำมันนี้ นะเดินเข้าไปในฝูงชนต้องมีความระวัง ทุกฝีก้าว ไม่ให้น้ำมันนั้นหก นะถ้าเราเกรงมากเกินไปเราก็เดินไม่ได้ กลัวมากเกินไป นะเราเดินไม่ได้แต่ถ้าเราปล่อยไม่ระมัดระวังน้ำมันนั้นก็หก นะย่อมถึงอันตรายแก่ชีวิต คนที่เขามีสติเขาระมัดระวังจิตตัวเองแบบนั้น ไม่ได้ไปปล่อยเผลอไผลอะไร นะ เราระลึกในกรรมฐานเรา จดจ่ออยู่เผลอแล้วก็ดึงกลับมานะให้เป็นผู้ดีระวังทุกๆขณะจิตของเรา ถ้าเราเผลอไผลไปภาวนาไม่ก้าวหน้า เราฝึกมาตั้งใจฝึกหนึ่งชั่วโมง หลังจากนั้นอีกยี่สิบสามชั่วโมงเราไม่มีสติเลย ระลึกได้บ้างระลึกไม่ได้บ้าง จิตไม่สงบ จิตไม่ตั้งมั่น เพราะกำลังสติเราน้อยเกินไป เราพยายามให้มีสติทุกเมื่อ ขณะใดที่เราไม่ได้นั่ง ภาวนาเดินจงกรมเป็นกิจจลักษณะ นะเราก็ต้องมีสติในปัจจุบันที่เราทำ อิริยาบถใดเราก็มีสติทำการงานใดเราก็มีสตินะให้เผลอน้อยที่สุด นะถ้าเผลอไผลไปวันหนึ่งเรามานั่งตอน ไหว้พระสวดมนต์นั่งเจริญจิตภาวนาจิตไม่สงบ นะเพราะทั้งวันกระแสรั่วนะ เราปรุงแต่งฟุ้งซ่านไปทั้งวัน แล้วเราไม่รู้ตัว นะสติเราขาดไปทั้งวัน ปรุงแต่งยินดียินร้าย ดึงอดีตมาปรุงแต่งบ้างดึงอนาคตมาปรุงแต่ง สิ่งกระทบในปัจจุบันเราก็ปรุงแต่ง เราไม่มีสติตั้งมั่นที่กายที่ใจตัวเอง เวลาเรามาไหว้พระสวดมนต์นั่งเจริญสมาธิเจริญจิตเรา นะจิตไม่สงบ นะสงบยากเพราะกระแสรั่วไปทั้งวันกำลังเราไม่พอ นะพยายามระหว่างวันต้องมีสติทุกเมื่อ นะเหมือน มีคนตามหลังเราถือดาบคอยจ่ออยู่ เผลอเมื่อไหร่เราตายมานั้นนะถ้าเรากำหนดจิตแบบนี้ได้จิตตั้งมั่นรวดเร็ว นะไม่ต้องกลัวเกินไป กลัวเกินเราก็ภาวนาไม่ได้ นะปล่อยเกินไปก็จิตไม่ลงฟุ้งซ่าน นะทำให้มันพอดีพอดี ประคองไว้ รักษาจิตให้อยู่ในกรรมฐานที่เราทำบ่อยๆ จิตก็เกิดความสงบขึ้นมาได้ แรกๆก็ปรุงแต่งไปช่างปล่อยไปกลับมาที่กรรมฐานใหม่ ระลึกในพุทโธ ระลึกในลมหายใจบ่อยๆจิตสติเราดีขึ้นค่อยกระชั้นความคิด ความคิดเราก็สั้นลงสั้นลง จนขณะหนึ่งเรามีอารมณ์เดียวกับกรรมฐาน เมื่อมีอารมณ์เดียวกับกรรมฐานจะค่อยๆเกิดเป็นความเบากายเบาใจขึ้นมา พอเราปล่อยวางความคิดอื่นๆที่บั่นทอนที่ทำให้เราเกิดความวุ่นวายหงุดหงิดเดือดร้อนออกไป มีอารมณ์เดียวกับกรรมฐานจนถึงที่สุดแล้วเมื่อจิตเกิดความสงบ จิตจะปล่อยวางกรรมฐานนั้นเป็นความว่างขึ้นมา ยิ่งเกิดความโล่งว่างเวิ้งว่างมันอยู่ในอวกาศว่างไปหมด นะในความว่างบางคนก็ลืมตัวไปอยู่ในความว่างเอาความว่างเป็นอารมณ์ต่อไปเขาเรียกว่าจับโดยอรูปฌาน เอาความว่างเป็นอารมณ์เอาอากาศไม่มีที่สิ้นสุดเป็นอารมณ์ต่อเนื่องไป นะแต่เราถ้ามาถึงความว่างสังเกตดู ในความว่างมีผู้รู้อยู่มีธาตุรู้มีความรู้อยู่เรากลับมาที่ความรู้นี้สิ่งนั้นสมมติเรียกว่าจิตเรา เราจะได้รู้ว่าจิตที่เรียกว่าจิต จิตเรามายึดมั่นถือมั่นธรรมชาติเขาเป็นยังไง นะจิตคือธรรมชาติแค่รู้เฉยๆ รู้แค่รู้ที่เหลือเป็นอารมณ์เป็นอาการของจิตที่เราปรุงแต่งออกมา ดึงความจำบ้างสิ่งกระทบปัจจุบันบ้างเอาความคิดมาปรุงแต่งจนเป็นอารมณ์ คนทั่วๆไปก็อยู่ในอารมณ์นั้นนะหาตัวต้นตอจิตไม่เจอ แต่คนที่ภาวนาจิตสงบตั้งมั่นเห็นจิตตัวเองเด่นชัด เป็นรู้สักแต่ว่ารู้มีสติคือความระลึกมีสัมปชัญญะความรู้สึกโตที่จิตตั้งมั่นเด่นดวงอย่างนั้น ด้วยความวางเฉย นะถึงเรียกว่านี่จิตก็สักแต่ว่ารู้ไปที่เหลือเป็นอาการของจิตมองกายก็กายก็เป็นส่วนหนึ่งเราไม่เรียกว่ากายเป็นตัวเรากายก็เป็นวัตถุธาตุสิ่งหนึ่งปรากฏขึ้นมา อาการจิตความสุขความทุกข์ความคิดนึกปรุงแต่งต่างๆก็เป็นสิ่งหนึ่งจิตก็เป็นจิตภาษาพระเรียกว่าหัดแยกรูปแยกนาม แยกกายแยกใจออกมาเราเห็นด้วยจิตของเราไม่ใช่เห็นจากการที่เราใช้สมองคิดตาม แต่เป็นสิ่งที่มันแยกด้วยจิตสัมผัสได้เห็นอาการต่างๆนี่คือจุดเริ่มต้นแห่งการเดินวิปัสสนาเพื่อให้จิตเห็นความเป็นจริงนะทุกสิ่งทุกอย่างเมื่อจิตเรียนรู้จะเห็นมันเป็นแค่ความธรรมชาติสิ่งหนึ่งเกิดขึ้นมาตั้งอยู่ก็ดับไป ร่างกายเกิดขึ้นมาตั้งอยู่ก็ดับไป อารมณ์ในใจเราความสุขความทุกข์ความคิดนึกปรุงแต่งปรุงมาแล้วก็ดับไป ที่วุ่นวายคือใจเราไปหลงยึดมั่นถือมั่นเหตุแห่งทุกข์คือสมุทัยคือใจเราไปหลงยึดมั่นถือมั่นทุกเรื่อง นะหมดความยึดมั่นถือมั่นก็คือการหมดทุกข์ มีความยึดมั่นถือมั่นสิ่งใดอยู่ก็มีความทุกข์อยู่ เรามาเรียนรู้ต่อเราจะเข้าใจสิ่งที่เราเข้าไปหลงยึดมั่นถือมั่นมันเปลี่ยนแปลง ร่างกายนี้ก็เปลี่ยนแปลง นะร่างกายนี้ก็บังคับบัญชาไม่ได้เกิดขึ้นมาตั้งอยู่ก็ดับไป เป็นเด็กน้อยเป็นหนุ่มสาวเป็นคนแก่เฒ่าวันนึงก็แตกสลายดับไปนี่คือธรรมชาตินามธรรมก็เช่นเดียวกัน ความคิดปรากฏขึ้นมาแล้วก็ดับไป ความสุขเกิดขึ้นมาก็ดับไป ความทุกข์เกิดขึ้นมาก็ดับไป มีแต่สิ่งเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไปนะบังคับบัญชาไม่ได้ จะให้สุขอยู่ตลอดไปก็ไม่ได้ นะอย่าผลักไสทุกข์ให้ออกไปตลอดก็ไม่ได้ มีเหตุก็เกิดหมดเหตุก็ดับ นะร่างกายก็เช่นเดียวกัน จะให้อยู่เป็นหนุ่มสาวตลอดก็ไม่ได้ จะให้ร่างกายนี้มีชีวิตยืนยาวต่อไปก็ไม่ได้ มีเหตุก็เกิดหมดเหตุก็ดับนะจิตดวงนี้เรียนรู้พฤติกรรมสิ่งเหล่านี้เข้าใจความเป็นจริงจะเริ่มปล่อยวาง ถ้าการปล่อยวางแบบไม่มีเหตุผลโดยมากคือใช้สมาธิ จิตหยุดคิดหยุดปรุงแต่ง นะโดยไม่เข้าใจเหตุไม่เข้าใจผล นะจิตดวงนั้นคือปล่อยวางขณะหนึ่งด้วยสมาธิแต่จิตที่มีปัญญาเข้าใจเห็นเหตุแห่งทุกข์เหตุแห่งเหตุที่เราไปยึดมั่นถือมั่นสิ่งที่มันไม่เป็นสาระแก่นสารสิ่งที่ไม่ควรยึดมั่นถือมั่นเพราะมันมันไม่เที่ยงเปลี่ยนแปลงบังคับบัญชาไม่ได้แล้วปล่อยวางนี่เป็นการปล่อยวางด้วยปัญญากับสมาธิผสมรวมกันมีทั้งปัญญามีทั้งสมาธินะเพราะฉะนั้นการฝึกหัดเราฝึกหัดปฏิบัติธรรมสมควรแก่ธรรมเราเราเริ่มให้ทานเป็นแล้ว ให้ทานเป็นนิจเป็นปกติเราก็เริ่มเจริญสติของเราให้มีสติในกรรมฐานมีสติในการงานมีสติระหว่างวันตลอดเวลาฝึกหัดต่อเนื่องจิตสติมีความตั้งมั่นมากขึ้นรวมเป็นสมาธิที่เด่นดวงขึ้นมาเราก็ใช้สมาธิมาใช้การงานทางโลกมาใช้แยกธาตุแยกขันธ์ได้อันนี้เป็น ประโยชน์ในการฝึกหัดจิตเกิดความร่มเย็นทั้งในปัจจุบันหน้าที่การงานเราก็ทำด้วยความรอบคอบมีความร่มเย็นด้านจิตใจอารมณ์ของตัวเองก็มีแต่ความร่มเย็น เมื่อถึงขั้นปัญญายิ่งปล่อยวางไปความสุขสงบปรากฏมากขึ้นเข้าใจในชีวิตเข้าใจในสัจธรรมเข้าใจในรูปนามกายใจของตัวเองเริ่มปล่อยวางความทุกข์ในใจก็ยิ่งลดน้อยลงไปไม่ทุกข์เหมือนคนปกติทั่วไปนะฝึกหัดปฏิบัติต่อเนื่องโดยวิธีที่เราถูกต้องนะจิตเรามีความก้าวหน้ายิ่งเกิดความร่มเย็นนะให้ทุกๆท่านไม่ประมาทนะทำให้ถึงพร้อมความดีทานศีลสติสมาธิปัญญานะจะได้ประสบแต่ความร่มเย็นทุกท่าน